ในวันนี้เราจะมาตามหาเรื่องแปลกๆใน Brookhaven กัน เอ๊ะสองคนนี้ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
คือว่าฉันฝากลูกให้เธอเลี้ยงหน่อยนะ
เอาแล้วพวกคุณจะไปไหน
ไปเที่ยว
เดี๋ยวก่อน คืออะไร ทำไมอยู่ดีๆมายกลูกให้พี่แบบนี้ล่ะคะ และนี่ก็คือเรื่องแปลกเรื่องที่หนึ่งที่เจอในวันนี้ค่ะทุกคน แล้วคืออะไรอ่ะ คือเราต้องเลี้ยงลูกให้เขาเหรอ เขาเป็นเออเขาเป็นครอบครัวแล้วเขาจะมาทิ้งลูกแบบนี้ไม่ได้ เออจริงทุกคนเราต้องเอาลูกไปคืนเขานะคะ เธอเอาลูกเธอคืนไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อะทำไมฉันต้องเอาลูกคืนด้วย เอาทำไมอะเธออุ้มลูกไว้แล้วอยู่ดีๆเธอจะมายกให้คนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ ที่รักคะออกมาเคลียร์หน่อย อะไรกันอะ เขาไม่เอาลูกคืนนะทุกคน แล้วคือเราต้องทำยังไงอะ เราคงต้องพาเด็กคนนี้มานั่งขอทาน เพราะเราไม่มีเงิน น่าสงสารที่สุดเลย คุณคือพ่อของเด็กเหรอคะ
โอ้โอ้ผมผมไม่ใช่
เขานั่นแหละค่ะ
บ้าแล้วเธอพูดอย่างนั้นได้ยังไงฉันแค่ฝากลูกเธอแค่แป๊บเดียวเองนะ
อย่าพูดว่านายจะฝากฉัน นายทิ้งลูกไว้เลย
เธอพูดอะไรไร้สาระ
เฮ้ยทุกคนมาดูหมอนี่ดิ
ผมไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วผมก็คือคนจนเหมือนกันแล้วก็เธอทิ้งผมกับลูกไป เออมันเศร้ามากเลย
อุ้ยน่าสงสารจัง เออเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง มันไม่ใช่แล้ว
ทำไมอะเรื่องมันจะเป็นยังไงก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอ อ่ะเอาเป็นว่าฉันจะรับผิดชอบแล้วกันนะแต่ก่อนอื่นเธอต้องกินแอปเปิลผลนี้
เออได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเรากินแอปเปิลผลนี้แล้วกันอืมรสชาติอร่อยดีจังเลยอ่ะ เออโอ๊ยโอ๊ยติดคอ สมน้ำหน้า